แล้วบ้านอยู่ไหน บ้านเกิดอยู่ที่ไหนอุดรอุดรมาอยู่แถวนี้เลยไหวไหมเนี่ย ไหวนะเอาเป็นกำลังใจให้ทุกคนช่วงนี้อากาศเย็นมีผ้าห่มกันบ้างเนี่ย
แจ้งแจ้งมาเมื่อคืน นี่ครับ
มีนะเอานี่ไปห่มที่บ้านถามหาป่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวส่งวิดีโอพี่ด้วยนะ
ตามผบเขาป่ะมีอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวพี่ส่งรูปให้
ญาติพี่น้องเผื่อให้เดินทาง
ที่บ้านอยู่ไหนลูก
เพชรบูรณ์
บูน
ครับ
อยู่ร้อยยี่สิบ
ที่เดินป่า
ไม่มีเหรอนี่
ครับแม่ฮ่องสอนครับ
ยังไงดี ดีแล้วใช่ไหมตอนนี้ใจไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ตู้ใช่ไหม
สู้ครับ โอ้
เอาแล้วอยู่ไหน
บนครับ
นี่อยู่หน่วยไหนเนี่ย
เป็นทหารเก่ารหกสองครับ
รหกสองเป็นทหารเก่ารหกสองและปัจจุบันเป็นในสิบที่
ครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดพันสามครับ
นักรบโดยแท้จริง เป็นนักรบโดยแท้จริงไหมเนี่ยที่เกิดมาเคยรบยังเนี่ย
ครับ เคยแล้วครับ
ที่ไหน
ภูมะเขือครับ
ภูมะเขือ เอ้า
อืม
เอง
ประสบการณ์เลย
มาเป็นพลทหาร
เออ
เป็นภูมะเขือ เมื่อ
อืม
ปีห้าหกครับ
ฮะ
ก็ดีนะ
โคราชครับ
เอาประสบการณ์มาใช้
เคยรบยัง
ประสบการณ์มา
ไม่ครับ
เอามาประสบการณ์แบบนี้แหละครับ
นักรบสองสมรภูมิ
ตอนนั้นเจอบีเอ็มไหมที่ภูเขือเจอบีเอ็มอ่ะตอนนั้น
เจอตะโพ
เหรอแล้วมี